ข้าวฮ้อน ว่าได้หนึ่งแล้วเหมือนกันครับ มันๆครับพี่น้อง ลาบอีสานบ้านเฮาครับ ลาบแบบบ้านๆง่ายๆนี่นะครับ หลายคนสอบถามเข้ามาว่าเอ้า อยู่บ้านใดวะครับ คนอีสานอยู่จังหวัดใดวะครับอยู่ผมอยู่ร้อยเอ็ดนะครับ แต่ว่าเขามาเฮ็ดงานอยู่อยุธยาพี่น้อง พัดทินครับอีสานพัดทิน อืม หลายคนก็คือสิพัดทินคือกัน กับผมนี่เนาะ <laughs> สู้ไปครับพี่น้องสู้ไปนะครับสักมือมันก็ต้องเป็นของเฮา อืม มันออกมันมันดีครับพี่น้องแซ่บ ใส่